ไปต่อกันที่จังหวัดเลยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์หก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบเอ็ด กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีจัดชุดปฏิบัติการหมอเดินเท้าไปมอบยาเวชภัณฑ์สามัญประจำบ้านให้กับประชาชนผู้ยากไร้ผู้สูงอายุและประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและอยู่แนวชายแดนไทยสปป.ลาวพื้นที่บ้านเก่าตำบลนาหออำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยตามนโยบายของกองทัพบกเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนผู้สูงอายุที่ยากไร้ได้มีเวชภัณฑ์ยาสามัญประจำบ้านไว้ใช้ในเบื้องต้นเมื่อมีอาการเจ็บป่วยช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปโรงพยาบาลหรือว่าการไปซื้อยาที่ร้านขายยามารับประทานอีกทั้งยังได้พูดคุยสอบถามปัญหาในด้านต่างๆเสมือนคนในครอบครัวเดียวกันโดยประชาชนในหมู่บ้านดังกล่าวมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากนะคะพร้อมทั้งได้ขอบคุณชุดปฏิบัติการหมอเดินเท้ากองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์หก ที่มีความห่วงใยในความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่และให้การช่วยเหลือดูแลประชาชนในพื้นที่ห่างไกลด้วยดีเสมอมาค่ะ